เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ช่องรถบ้านสมชายมีนบุรีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ผมมีรถที่จะมารีวิวกันอีกแล้ว ก่อนอื่นก่อนที่เราจะรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันก่อนเลยนะครับผมนะ วันนี้ผมจะมารีวิวเจ้าตัว HONDA JAZZ หนึ่งจุดห้า วี AT ปี สองพันสิบ นั่นเองนะครับ ราคาคันนี้อยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ผ่อนอยู่ที่ประมาณ หกพัน นิดๆเท่านั้นเองนะครับ ดูด้านหน้าก่อนเลยนะครับด้านหน้านะฮะไฟด้านหน้าไม่มีรอยร้าวหรือรอยแตกใดๆทั้งสิ้นเลยนะฮะย้ำก่อนนะครับว่าคันนี้ไม่เคยโดนชนหนักมาหรือจมน้ำมานั่นเองนะครับย้ำเลยนะฮะว่าไม่เคยโดนชนหนักหรือจมน้ำมานั่นเองนะครับ ด้านหน้าจะมีไฟตัดหมอกอยู่นะครับ ที่สำคัญนะครับมีไฟเลี้ยวอยู่ด้านข้างกระจกนะครับ ยางใหม่สี่เส้นนะครับ มาดูด้านหลังกันบ้างดีกว่านะครับด้านหลังมีเซ็นเซอร์สองตัวนะฮะด้านซ้ายและด้านขวานั่นเองนะครับส่วนไฟท้ายไม่มีรอยร้าวรอยแตกอันที่สำคัญนะครับป้ายทะเบียนค่อนข้างที่จะสวยมากเลยนะหนึ่งสองหนึ่งสามนั่นเองนะครับแล้วก็ของตกแต่งดั้งเดิมจากรถเลยนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูภายในกันบ้างดีกว่านะครับ ตอนนี้ผมอยู่ภายในรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวอันดับแรกเลยนะฮะเครื่องเสียงเนี่ยสามารถใช้งานได้ปกติสามารถฟังเพลงฟัง เอ็ม พี สาม ได้สามารถใส่แผ่น ซี ดี ได้ปกติเหมือนรถทั่วไปเลยนะครับผมและอันที่สำคัญนะฮะมีที่ชาร์จแบตตัว สิบสอง โวลต์อยู่ข้างล่างด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูแล้วกันนะครับได้ชัดเลยนะครับว่ามันมีตัวแปลงอยู่ด้านล่างนะครับ นะฮะเป็นเกียร์ออโต้นะฮะเบรกมือสามารถใช้งานได้ปกตินะฮะ และที่สำคัญพวงมาลัยสามารถปรับระดับขึ้นลงสูงต่ำได้นะฮะสามารถเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนช่องเพลงวิทยุอะไรได้ปกติและอันที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือสามารถเปลี่ยนระดับเกียร์ได้นะครับตรงพวงมาลัยนั่นเองนะครับ ปัดไมค์สามารถใช้งานได้ปกติระบบไฟฟ้าสามารถใช้งานได้ทุกจุดนั่นเองนะฮะ ฟังก์ชันต่างๆแสดงผลหมดทุกอย่างขึ้นหมดทุกอย่าง กระจกปรับด้วยระบบไฟฟ้าสามารถใช้งานได้ทุกจุดนั่นเองนะครับ มาดูด้านหลังที่เก็บของกันบ้างดีกว่านะครับด้านหลังที่เก็บของได้ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลยนะอันที่สำคัญนะครับ เบาะด้านหลังนี่สามารถพับได้นะฮะและเราสามารถเก็บของได้เยอะขึ้นมาอีกนั่นเองนะครับ ด้านในดูสะอาดเอี่ยมมากเลยนะครับย้ำอีกทีนึงนะฮะด้านในเนี้ยเก็บของได้ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลยนะครับ ดูด้านหน้าเครื่องกันบ้างดีกว่านะครับกำลังเครื่องยนต์อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ซีซีนะฮะใช้น้ำมันเบนซินนั่นเองนะครับ อันที่สำคัญนะครับเห็นได้ชัดเลยนะฮะว่าเป็นแบตลูกใหม่นะฮะระบบไฟฟ้าภายในสามารถใช้งานได้ปกติทุกจุดนะครับอันที่สำคัญย้ำอีกทีนึงนะฮะว่ารถคันนี้ไม่เคยโดนโดนชนหนักมาหรือว่าจมน้ำมานั่นเองนะครับทุกอย่างอยู่ในสภาพปกติเลยนะครับ ท่านใดที่อยากมาดูรถก็สามารถมาดูรถได้ที่โชว์รูมรถบ้านสมชายนะครับ ถ้าเกิดใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องรถบ้านสมชายมีนบุรีกันด้วยนะครับ และเราเจอกันในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ